เราว่าหลายคนเนี่ยเคยเจอปัญหานี้นะคะ ใช้อะไรก็ไม่หายค่ะ แล้วไอ้ที่หลายคนที่บอกว่าใช้แล้วดีเนี่ยก็คือหน้าขาวใสขึ้นจริง แต่พอหยุดใช้เนี่ยก็ประมาณนี้เลยค่ะ นี่เป็นภาพของคฑาเองนะคะ ตอนนี้เนี่ยหลายคนถามว่าทำไมหน้าใสขึ้น วันนี้คฑาก็เลยจะมาแชร์สกินแคร์ที่ใช้แล้วชอบนะคะ มาบอกต่อแน่นอนค่ะ ครีมที่คฑาใช้อยู่ตอนนี้เนี่ย
คือน้อง wcream
เขาก็มีแบบเซรั่มด้วย อย่างแรกที่ตกหลุมรักเลยเนี่ย ก็เพราะว่าเขาอ่อนโยนมากๆ ผิวแพ้ง่ายเนี่ยใช้ได้แน่นอน เพราะเขามีใบรับรองการทดสอบการระคายเคืองเนี่ยจากแพทย์ที่ญี่ปุ่นเลย อันนี้คือใบ cer นะคะไอ้คฑาตอนนี้เนี่ยไม่กังวลเรื่องสิวเลย หลังจากที่คฑาใช้เนี่ยก็รู้สึกว่าผิวหน้าเนี่ยดีขึ้นมาก จากที่มีรอยดำรอยแดงก็จางลงค่ะ หน้าไม่แห้ง ผิวดูชุ่มชื้นแบบสุดๆ นอกจากช่วยเรื่องความชุ่มชื้นแล้วเนี่ยเขายังช่วยเรื่องผิวขาวใสนะคะ เพราะเขามีสารสกัดจากผลเบอร์รี่ Japanese Beauty Berry จากญี่ปุ่น ที่สำคัญเขาช่วยจัดการ